พี่น้องอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศมณิก็บาา่าวัยสิพาไปอาบุญี่น้องเนาะลงวัดเขาเอิน้นร่วมลงวัดลงไปย่อของคนคองซอยหลวงพ่อพี่น้องหลวงพ่อเป็นสิไปอยู่สวรรค์เนนะาะบ๊วยพี่นอ้องไปเดี๋ยวบาศัยพาไปบำบัดบรรยากาศบ้านนกกบวัดบ้านนกบนะครับไปบังกันเลยพี่นออ้องเออพี่น้องตอนนี้ก็ทอดวัดแล้วพี่น้องวัดบาศัยก็ยังสั่งบ่แล้วพี่น้องตอนนี้นี่แหละวัดบ้านบาศัยบ้านนกกพี่น้อง bạn nào có không? À, sao vẫn không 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 này vậy nhá? Săn đây. ให้มาย่อเก็บของสอยอยู่นะเดี๋ยวพี่น้องเติมบัตรมาแล้วเก็บสองก็เก็บของสอ,อยไอย้พี่น้งองเดี๋ยวไปใส่เก็บของแล้วจะถลงมาถ่ายเบิ้งยอ่ยองเด้อบรยอรยากาศ พนเลยพี่น้องบรรยายกาศขาพ่บบนพี่น้องพนมาพนจากทางในออกมาไว้ข้างนอกพี่น้องกัรมาซอยกันมกหมู่บ้านหลายคน้น

น่เชื่อแล้วมานีเหาลูกมาห้องตลาดไงเชื่อแล้วเชื่อเลยออกมาเป็นตู้เป็นตู้ลูกน่าอยู่ในนี่นไพ่ก็เห็นได้นะออกมาเป็นตู้เป็นคู่คุนได้หะวปะออกมาเป็นตู้เป็นคู่คุนนอกจากผมเป็นมันเลยออออกมาผมมีเป็นตู้พงก็ใช้เครื่อง

怪难没这。 ยังกงครับยังมตีกองเพลินพี่น้องโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บบัตรใจเขาจบเพียงเสนอพี่น้องเด้อเบื่อแตกพี่น้องไปใช่แล้วในบุญพี่น้องไปบายคลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้องขอบคุณขอบใจเลยเด้อท okay, ี่เขาบองคลิปบัตรใจจนจบเนาะ <c oughs> บ,บ๊ายบาย